พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ พาคิดถึงเมื่อครารับสิ้นล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รักวันนี้เปาโลสอนให้ไม่ยึดติดจนเกินไปโดยเฉพาะเรื่องของความสัมพันธ์ เพราะความสัมพันธ์ทำให้มีความรู้สึกของการเป็นเจ้าของ ซึ่งจะมีผลต่อการดำเนินชีวิตประกาศข่าวดี เมื่อเปาโลต้องตอบปัญหาคริสตชน โดยเฉพาะเรื่องของการแต่งงานหรือไม่แต่งงาน ท่านมองว่าการแต่งงานไม่ใช่เรื่องที่ไม่ดีในสายตาพระเจ้า และโดยส่วนตัวท่านรู้สึกดีกับการที่ท่านไม่ได้แต่งงาน แต่สิ่งสำคัญที่สุดอยู่ที่การต้องอยู่ในสถานภาพนั้นอย่างดี และรักษาไว้ไม่ให้เปลี่ยนแปลงหรือด่างพร้อย เพราะการแต่งงานหรือไม่นั้นไม่มีผลต่อความรอด แต่การมีความรับผิดชอบต่อสถานะนั้นต่างหากที่มีผลต่อความรอด แม้เปาโลจะมองว่าอาจจะมีความยุ่งยากบ้างสำหรับคนที่แต่งงาน แต่บุคคลนั้นก็ต้องดำรงอยู่ไปตามสถานภาพที่เป็น ไม่ใช่หาทางแยกจากกัน อะไรที่ทำให้เปาโลคิดว่าการไม่แต่งงานนั้นดีแล้ว อาจเพราะโดยส่วนตัวท่านที่ไม่ได้แต่งงาน เปาโลรู้สึกไม่มีพันธะที่จะทำให้เป็นภาระเมื่อต้องทำงานของพระเจ้า และในช่วงเวลาที่มีการเบียดเบียนนั้น หากมีใครต้องเป็นอะไรไป คนที่ยังอยู่ย่อมรู้สึกเป็นทุกข์ ดังนั้นผู้ที่ไม่แต่งงานก็เท่ากับว่าจะไม่มีใครในครอบครัวต้องเป็นทุกข์ อย่างไรก็ตามเปโตรก็ไม่ได้ห้ามที่จะไปแต่งงาน แต่ละคนต่างมีพระพรตามแนวทางที่ได้รับจากพระเจ้า คำเตือนเพื่อไม่ให้ยึดติดอีกคำหนึ่งก็คือ เวลานั้นสั้นนัก ที่เป็นความจริงและเป็นหัวใจหลักในคำสอนของพระเยซูเจ้าที่ให้คริสตชนต้องเตรียมพร้อมสำหรับการเสด็จมาอีกครั้งหนึ่งของพระองค์ เปาโลไม่ได้ให้ใครละทิ้งหน้าที่ของตน แต่ต้องทำอย่างดีตามฐานะต่างๆ ท่านให้กำลังใจในการดำเนินชีวิตที่ต้องตระหนักถึงเวลาที่มีอยู่ในชีวิต ไม่มัวแต่สารวนเรื่องฝ่ายโลกว่าเป็นทุกสิ่งสำหรับชีวิต แต่ต้องคิดถึงชีวิตนิรันดรอีกด้วย คริสตชนต้องมองเห็นว่า อย่ามัวแต่ทำตามใจหรือตามความรู้สึกเท่านั้น เพราะวันหนึ่งเราจะผ่านโลกนี้ไป เราจึงมีแค่เวลาที่เหลืออยู่ ซึ่งไม่อาจจะรู้ได้เลยว่าเวลาที่เหลือนั้นมีเท่าไหร่ ดังนั้นจงอย่ามัวประพฤติโฉดเขลา ประหนึ่งว่าสิ่งทั้งหลายในโลกจะคงอยู่ถาวร วันนี้ให้เราภาวนาว่า ขอให้เราสามารถดำเนินชีวิตตามพระวาจา ในการปฏิบัติตนอย่างดี ขอพระเจ้าให้เรามีความพร้อมอย่างแท้จริง ในเวลาที่เราต้องพบกับพระองค์
โปรดทรงข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึงเมื่อข้ารักสิ่งนั้น นั้นชีวาหันมาถึงบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์ จากบาปของข้าเถิด